อย่างการที่คนออกมาชุมนุมกับพวกเราเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าคนต่างรู้สึกไม่แฟร์กับการออกกฎหมายจากรัฐบาลที่ไม่ได้ถูกยอมรับโดยผู้คน
มาแสดงพลังกันว่าเฮ้ยบรรยากาศบ้านเมืองเนี่ยการบังคับใช้กฎหมายเรื่องพรกก็ดีเรื่องการจำกัดสิทธิ์ในการแสดงออกก็ดีเนี่ยมันไปไม่ไหวแล้ว
อยากให้เสียงของคนเล็กๆอ่ะถึงผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองมาก ให้เขาลงมามองกับว่าคนชั้นล่างอ่ะมันไม่ใช่คนที่มันรวยๆแล้วมีเงินเก็บอ่ะจะอยู่ยังไง
เหตุผลที่มาชุมนุมครั้งนี้คือการที่เราทนไม่ไหวแล้วกับอำนาจของเผด็จการนะครับ ที่บริหารประเทศได้ตกต่ำและย่ำแย่มากที่สุดตลอดระยะเวลา 6 ปีที่ผ่านมา
เราทนต่อไปไม่ได้แล้วอะค่ะ เราก็รู้ว่าการเมืองยังไงมันก็ข้องเกี่ยวกับชีวิตเราอยู่แล้ว มันไม่ใช่เรื่องที่ไกลไป แล้วก็ทุกอย่างทุกการกระทำของเรามันส่งผลกระทบ แล้วเขาก็ไม่เคยจะเห็นหัวเราอยู่แล้วอะค่ะ ก็คงถึงเวลาแล้วอะค่ะ
เขาไม่เห็นแคร์อะไรเลย เขาบอกมีโควิด เอาพรกมากดเราให้เราทำงานไม่ได้ ผมเคยมีเงินเดือนละ2-3 หมื่น แต่ตอนเนี้ยหมดแล้วเขาปิดเมืองไปอ่ะผมทำงานทำไงอ่ะ
จะอดตายกันอยู่แล้ว คุณปิดประเทศเนี่ย คุณปิดธุรกิจเนี่ย คุณจ่ายเงินเยียวยาคนละ 5,000 บาท 3 เดือน แล้วจ่ายแค่ไม่กี่ล้านคน ขณะที่เจ้าของธุรกิจเนี่ยไม่ได้เลยเลย เขาเสียหายแค่ไหนคุณไม่รับผิดชอบ แล้วกรณีที่เห็นชัดเจนที่สุดก็คือกรณีที่ระยองเนี่ยทำให้ระยองโรงแรมคน cancel กันเป็นแถว ธุรกิจกระทบหมด ความผิดใครความผิดเขาเหรอ บอกให้ประชาชนการ์ดอย่าตกการ์ดอย่าตก แต่ว่าตัวคุณน่ะทำผิดเอง แล้วพอมีปัญหาคุณก็โบยเป็นความผิดให้ประชาชนรับผิดชอบ
ผมเป็นวัยรุ่นในยุคที่แบบคสช.เข้ามาบริหารประเทศพอดี มันเป็นอะไรที่แบบไม่แฟร์กับชีวิตผมมากเลยชีวิตนี้ผมบอกให้แค่นี้ ไม่แฟร์จริงๆ
ส่วนเรื่องชูป้ายเนี่ยอันนี้หนักแค่ชูป้ายเฉยๆเราก็โดนเรียกโดยที่ไม่รู้ข้อหาอะไรมันก็ชัดเจนในตัวมันอยู่แล้ว
เป็นภาพที่พี่ว่าทุกคนอะสะเทือนใจว่าแบบ เขาแค่มาชูป้ายเพื่อส่งเสียงของเขาว่าเฮ้ยเขาไม่พอใจอะไรแต่ว่าตัวของรัฐบาลหรือตัวของคนที่อยู่ตรงนั้นเองอะ ก็ เหมือนไม่รับฟังเขาอะ
มันเกิดอำนาจของรัฐที่ทำอำนาจเกินกว่าหน้าที่นะครับ ในการอุ้มเราขึ้นรถโดยที่ไม่ใช่รถตำรวจ เรารู้สึกว่านั่นคือการคุกคามประชาชน
มันมีความลักลั่นของการบังคับใช้กฎหมายอยู่ ซึ่งคนเหล่านี้ที่มาก็คือคนที่ไม่พอใจกับการบังคับใช้กฎหมายที่มันมี2มาตรฐาน
ยุบสภา สิ่งที่เราเรียกร้องในการชุมนุมครั้งนี้คือ 1. ให้นายกรัฐมนตรีลาออกและยุบสภา 2. ให้นายกรัฐมนตรีหรือเจ้าหน้าที่ทุกคนหยุดคุกคามประชาชน ผู้ที่เห็นต่างจากท่านนะครับ ประชาชนเป็นเพียงผู้บริสุทธิ์เท่านั้น และข้อ 3 คือการเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ ที่ไม่ใช่รัฐธรรมนูญที่สืบทอดอำนาจจากคสช.มา ที่ไม่ใช่รัฐธรรมนูญที่เอื้อประโยชน์กับพี่น้องของรัฐบาลเองนะครับ
อยากฝากบอกว่าให้ต้องรับฟังกัน เห็นต่างกันรับฟังประชาชนไม่บังคับใช้กฎหมายเอาเขาไปขึ้นโรงขึ้นศาลครับ
ว่าเขาควรฟังแหละคนออกมาขนาดนี้นะแล้วก็ ฟังแล้วจะ react ยังไงก็อยู่ที่เขาแหละ
เราแค่มองว่าประชาธิปไตยที่แท้จริงอ่ะมันควรจะฟังเสียงประชาชนจริงๆคำว่าประชาธิปไตยแปลว่า อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน
แล้วก็สิ่งที่เราหวังในวันนี้นะครับเราหวังว่า มันจะเปิดเป็นแรงกระเพื่อมในสังคมมันจะเกิดเป็นสิ่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมเรากำลังรอประชาธิปไตยเบ่งบานขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่ไม่ใช่ยุค ของรัฐบาลเผด็จการ